ฉันเคยบอกว่ารักกับเธอหรือยัง ให้ฉันบอกให้ฟังได้ไหม แค่ขอได้บอกว่าฉันผูกพันเพียงไหน
พี่แจ้น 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 พี่แจ้น
โอ้ย
เป็นไรเปล่าวะ เจ็บปะ
เจ็บโอ้ย ไม่เป็นไรหรอก วันนี้ขึ้นมามีธุระอะไรอ่ะ
อ๋อแม่ให้จิ๊บเอาส้มตำมาให้อ่ะ
ขอบใจนะ วันหลังไม่ต้องขึ้นมาวันนี้หรอกนะวางไว้ข้างล่างเดี๋ยวพี่ลงมากินเอง
นี่แจ้น ลองชิมดูก่อนสิ อ่ะ อร่อยนะ ชิมเร็ว มือเจ็บนิดนิดเดี๋ยวจิ๊บป้อนให้ เร็วเร็วกิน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 หน่อยนะนะนะ
ไม่เป็นไรนะ
นิดเดียวนิดเดียวเร็วพี่แจ้นเดี๋ยว
พี่กินเองได้
จ้าเอโอ้โหคุณแจ้นเดี๋ยวนี้เสน่ห์แรงจริงๆนะครับเดี๋ยวก็มีน้องจิ๊บมาเสิร์ฟอาหารให้แล้วก็นี่ครับคุณข้าวเนี่ยเขาฝากน้ำฝากยามาให้เป็นเอามาให้คุณแจ้นครับโอ้ยอยู่ดีๆก็เกิดรู้สึกอิจฉา
เอาเงิน ไปเลยออกไปเลย ไปดิ
เจ๊นะ I love you
เอาจิ๊บเสร็จธุระก็ลงมาได้แล้วป่ะ
เจ็บป่ะเจ็บป่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เธอนั่นนะอีกทีนะเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาจะทำเบาๆนะ ถึงแล้วถึงแล้วโอเค เดี๋ยวให้มันโดนน้ำนะ
ขอบใจนะข้าวฟ่าง
ไม่เป็นไรจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีแม่
เดี๋ยวข้าวฟ่างเอาของไปเก็บก่อนนะ
จ้าเชิญเลย
ไม่เป็นไรนะ ขอบคุณนะคะ
จ้า ฮะ
ฮะ
ยิ้มแก้มปริชนะเรา โอ้ยอย่างเงี้ยแม่คงไม่ต้องมาเยี่ยมแล้วมั้งมีคนดูแลขนาดเนี้ย
โอ้ยไม่หรอกแม่เขาฟังเขาก็เห็นว่าผมมาล้างแผลไม่ถนัดเขาเลยมาช่วยล้างแผลให้แล้วจะไปโรงพยาบาลเนี่ยมันก็เปลืองเงิน
อย่าเลยเราอยากให้น้องข้าวฟ่างเข้ามาล้างแผลให้มากกว่ามั้ง
แม่ก็
ถามจริงเหรอ คิดอะไรอยู่กับหนูข้าวฟ่างป่ะ นี่แม่สังเกตตั้งแต่ตอนที่มันหลอกว่าเป็นแฟนกันแล้วนะ แม่มีความรู้สึกว่า ท่าทางของเราอะอยากจะให้เรื่องนี้เป็นจริงใช่ไหม
อุ้ย ไม่หรอกแม่บ้าเหรอ
ทำไม
ผมไม่กล้าคิดหรอกใครจะเอาผู้ชายอย่างลูกแม่ฮะ
ถ้าเราชอบเขาเนี่ย เราไม่อยากจะให้เรื่องนี้มันเป็นจริงขึ้นมาเหรอ ลูก
โอ้ย ไม่กล้าคิดหรอกแม่ ผมกับข้าวฟ่างอะต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหว แล้วอีกอย่างนะ ข้าวฟ่างเขาคิดกับผมแค่เพื่อนนะ จะทำให้เป็นอย่างนั้นมัน คงยากแม่
ไอ้ที่ว่ายากเนี่ย กลัวเขาหรือเปล่าฮะ
เอานะแม่อย่าคุยเรื่องนี้เลยนะ
ทำไมอายแม่เหรอ
ไม่ได้อาย
แล้วแม่ถามแค่นี้ทำไมต้องเขินด้วยอ่ะ
ไม่ได้เขินไม่เป็นอะไร
ที่ชอบจริงๆแม่จัดการให้นะ
โอ้ยอย่าเลยแม่เขาไม่เอาผมหรอก
รู้ได้ไง
มาว่าถ้าช่วงนี้ไม่มีอะไรอ่ะนะกลับไปช่วยงานที่บ้านก่อนดีกว่าไหมลูก
ไม่เอาหรอกม้า ข้าวฟ่างอยากจะสู้อีกสักตั้ง ข้าวฟ่างไม่ใช้เงินอะไรนี่ม้าค่าผ่อนบ้านแล้วนะข้าวฟ่างก็ได้จากที่พวกสามแม่ให้ทุกเดือนอยู่แล้วอะ และที่นี่ก็ยังมีงานให้ทำก็แก๊กและจ้านนะยังให้ตังค์อยู่เลย
มันจะได้กันสักกี่ตังค์กันลูกกลับไปช่วยงานที่บ้านดีกว่านะ
เอาไว้ก่อนเถอะม้า จ้านยังเจ็บอยู่นะ
หรือว่าที่ไม่ยอมกลับนี่เพราะเป็นห่วงแจ้น
ไม่ใช่อย่างที่ม้าคิดนะ
มาคิดอะไร มาไม่ได้คิดอะไรเลยนะ เรานั่นแหละคิด
ข้าวฟ่างเห็นว่าจ้าเนี่ยนะเจ็บตัวเพื่อข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างก็เลยอยากจะตอบแทนอะไรเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละม้า
เนาะ
อ้าวคุณดวงใจสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับ
มาเยี่ยมลูกชายเหรอคะ
ค่ะเป็นห่วงก็อยู่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะจ๊ะแจ้น
ก็ดีแล้วล่ะครับแต่ว่ายังเจ็บตรงนี้อยู่นิดหน่อยนะครับ
อ๋อ <laughs> นี่ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยนะน้าก็ยังไม่ได้ขอบใจเลยนะจ๊ะที่ช่วยเขาฟ่างไว้น่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับ ผมถือว่าข้าวฟ่างก็เป็นเพื่อนที่ผมรักมากคนหนึ่งนะครับถ้าไม่ช่วยเขาแล้วจะช่วยใครล่ะครับ
<laughs> ถึงอย่างนั้นก็เถิดจ้ายังไงนะก็ต้องขอบใจอยู่ดีที่แจ้นน่ะต้องมาเจ็บตัวเพราะข้าวฟ่าง เอาอย่างนี้ไหมคะ ช่วงพักฟื้นเนี่ย เดียนว่าเราไปต่างอากาศชายทะเลกันดีไหมคะจะได้รู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋า
ดีค่ะแหมดีเหมือนกันคิดซะว่าตอนนี้เราก็ไปพักผ่อนไปในตัวนะคะแล้วก็เราก็ไปกันแต่แม่แม่ลูกๆพวกผู้ชายก็ทิ้งเอาไว้ข้างหลังให้เขาดูแลตัวเองดีไหมคะ
ค่ะค่ะ โอ้ดี ดีดีดีค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเรื่องที่พักอาหารการกินอะไรทุกอย่างเดี๋ยว
ค่ะค่ะ
จัดการให้หมดเลยค่ะ
ตายแม่ขอบคุณมากค่ะดีจังเลยงั้นเดี๋ยวจะไปเคลียร์งานให้เรียบร้อยเลยนะคะ
อ๋อเหมือนกันค่ะ
ค่ะนะ
นี่
ค่ะ
แต่แค่คิดก็สนุกแล้วนะคะ
ใช่ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวฉันไปเคลียร์งานเลยนะคะ
โอ้เหมือนกันเหมือนกันค่ะไปก่อนนะคะไปแล้วค่ะเตรียมตัวแล้วลูกนะ
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
เจ็บอยู่ปะ
นิดหน่อยอ่ะ ผมช่วยกวาดไหม
นี่เธอไปทำอะไรมา
ไหน
ตรงนี้อ่ะ
สงสัยโดนอะไรกัดมั้ง
คันปะทายาให้นะ
มาช่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเสร็จละ เธอไปนั่งก่อนปะ
ทำไหวนะ
ไหว ไม่ลืมให้ตังค์ด้วยล่ะ
เฮ้ย ไหนว่าช่วยด้วยใจไง
จ้า
โอ้ย
ใกล้ถึงแล้ว
ขอบใจนะครับฟ้าง
ไม่เป็นไรหรอก
ข้าวฟ่าง เธออยากไปทะเลหรือเปล่าอ่ะ ถ้าเธอไม่อยากไปเธอบอกฉันก็ได้นะ เดี๋ยวเธอจะไม่ได้แชทกับนายเพื่อนใหม่อ่ะเราจะคิดถึงเขา
ไม่เกี่ยวกันซะหน่อย เธอยังไม่หายดีเธอควรจะไปพักผ่อนนะขืนอยู่ที่เนี่ยเดี๋ยวมีคนมาคอยกวนใจใช้นู่นใช้นี่
เธอเป็นห่วงฉันเหรอ
เพื่อนใหม่มาแล้ว เร็วทันใจจังกำลังหาคนคุยด้วยอยู่พอดีเลย
มีอะไรคับใจเหรอ
ทำไมเดี๋ยวนี้เวลาที่เขาพูดอะไรมาแต่ละคำเนี่ยฉันต้องเก็บเอามาคิดด้วย
แสดงว่าตอนนี้ คุณกำลังคิดแบบที่เขาพูดอยู่
ก็ไม่เชิง
ถ้างั้นเพราะอะไรอ่ะ
เขาดีกับฉันมากเลยไม่กล้าด่าเขาหรือพูดกับเขาแรงๆเหมือนแต่ก่อน
แสดงว่าคนที่เปลี่ยนเนี่ย ไม่ใช่เขา แต่เป็นคุณ